สวัสดีครับพี่น้องครับผมพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุผู้สุคนครับผมมื้อนี้ ทินกร ชาแนลนะครับผมฮอดบ้านฮอดซองเรียบร้อยนะครับผม หลังจากเฮ็ดธุระเสร็จแล้วนะครับผม รีวิวน้ำปลาลงปลาร้าไปแล้วนะครับผมพร้อมที่จะส่งนะครับสำหรับน้ำปลาร้านะครับผมช่วงนี้ หลังจากเมื่อคืนไลฟ์สดนะครับผมกลุ่มปิดนาริตาไลฟ์ครั้งที่ 12 นะครับผมลุล่วงไปด้วยดีกับพร้อมวันงานวันคล้ายวันเกิดของบอสบิ๊กนะครับผมเมื่อคืนก็มีเซอร์ไพรส์ กันแบบหลายๆอย่างพี่น้องนะครับผมเซอร์ไพรส์กันแบบ โอ้โหเต็มที่นะผมตามที่พี่น้องเห็นในไลฟ์สดกลุ่มปิดนะพี่น้องนะครับผม ขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับผมที่ให้การติดตามทินกร ชาแนลนะครับผมมื้อนี้มาอย่างวัตีมาขอบคุณสำหรับมาลัยน้ำใจ จากหลายๆสถานที่นะครับผมที่ได้โพสต์เฟซบุ๊กไปว่า จะขอบคุณนะผมเพราะว่าหลายๆคลิปแล้วที่ บ่ได้เฮ็ดขอบคุณนะครับผมมื้อนี้ก็มีคอนเทนต์เรื่องขอบคุณสำหรับมาลัยน้ำใจ จากหลายๆสถานที่นะครับผม ของนาริตาไลฟ์ครั้งที่ 12 นะครับผมครั้งที่ 13 พี่น้องรอติดตามอีกนะครับผมรอติดตามอีกนะครับผมบัตร 100 บาทเหมือนเดิมนะครับผมครั้งที่ 13จะเป็นวันไหนให้พี่น้องติดตามทางด้านเพจหรือ Facebook ของบอสแพรวพราวนะครับผมว่าครั้งที่ 13 จะลงล็อกวันไหนนะครับผม เอามื้อนี้ต้องมาขอบคุณสำหรับมาลัยน้ำใจจากหลาย ๆ สถานที่ครับผม ท่านแรกเลยกันครับผม คุณอุนะครับผม คุณอุจากเกาหลีนะครับผมอันนี้เพิ่นโอนมาแต่เฮ็ดมาลัยบ่ทันเด้อขอบคุณแล้วกันครับผมคุณอุนะครับ คุณอุจากเกาหลีสาวสวยจากเกาหลีนะครับผมที่มอบมาลัยให้นะครับผมเมื่อคืนนี้นะผมเฮ็ด เพิ่นโอนมาช่วงเรียนแล้วพี่น้องนะครับผมคุณอุนะครับผมมอบมาลัยให้มาเพิ่นก็ให้เรื่อยๆพี่น้องสำหรับ คุณอุนะครับผมสาวสวยจากเกาหลีนะครับผม มอบมาลัยมาให้เมื่อคืนนี้ครับผมโอนมาเรียบร้อยนะครับผมขอบคุณคุณอุขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานร่ำรวยเงินทองเตอสาธุให้มาเท่าใดให้ขึ้นไปลอยๆเท่านะครับผม อ่ะและอีกหนึ่งท่านนะครับผม นี่คุณกุ้งนะครับผมคุณกุ้งจากออสเตรเลียนะครับผมคุณกุ้งจากออสเตรเลียนะครับผม คุณกุ้งจากออสเตรเลียนะครับผมอันนี้ เดี๋ยวก็ฮอดเดี๋ยวเขาสิฮอดวันเกิดเพื่อนแล้วพี่น้องวันเกิดเพื่อนนี่ก็ วันที่ เท่าไหร่นะ16ครับผมพี่น้องวันเกิดคุณกุ้งครับผม จังสิอวยพรเทีเดียวเลยนะครับผมสำหรับคุณกุ้งครับผมจากออสเตรเลียนะครับที่มอบมาลัยน้ำใจให้ทุกรอบเลยแล้วกัน สำหรับคุณกุ้งนะผมขอให้ร่ำรวยเงินทองนะครับ นะครับผมอีกหนึ่งท่าน พี่ลมอุดรนะครับผม พี่ลมอุดรนะครับผมนี่ครับ มาลัยน้ำใจนะครับผมพี่ลมจากอุดรนะครับผมพี่น้อง พี่ลมจากอุดรนะครับผมนี่ อันนี้ก็ให้ มาเรื่อยๆให้มาแบบช่วงหลังๆนี่ให้แทบทุกงานนะครับผมขอบคุณนะครับให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเบิร์ดสุขคนเดอร์นะครับผม เอานะครับผม อีก อันนี้เป็น พี่นีจากฮ่องกงนะครับผมพี่นีนี่เพิ่นให้มาหลายนะครับผมให้หลายคนนะครับผมให้หลายคนพี่นี้นี่คือโอนผ่านผมนะครับผม พี่นี้นี่โอนให้น้องเต้ยน้องแมนพ่อลุงแล้วก็ที่เหลือก็ให้ผมบริหารเลยผมบริหารนักดนตรีไป9คนเท่าๆกันนะครับผมแล้วก็ ทีมงานที่คอย support คอยดูแลผมที่อยู่ในหันนะผมให้ก็แบ่งปันทุกคนนะครับผมได้โทรบอกเราเบิดทุกคนเลยนะครับว่าให้ผู้นั้นผู้นี้จังสี่นะครับผมให้ทั้งนั้นแม่ต้อยแน่ ช่างน้อยนะครับผมคนที่ทำอะไรให้นะครับผมช่างน้อยกับพ่อลุงนะครับผมนี่ สำหรับมาลัยนะครับผม อันนี้ของพี่นีจากฮ่องกงครับผมขอบคุณพี่นีเด้อนะครับผมได้มาเท่าไหร่ให้คืนไปร้อยๆเท่าเลยเด้อนะครับผม ร่ำรวยเงินทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับผม อันนี้ คุณเพนจากสวีเดนนะครับผมคุณเพนจากสวีเดนนะครับผม อันนี้ก็ ขอบคุณคุณเพนจากสวีเดนนะครับผมที่มอบอะไรน้ำใจให้นะครับผมแล้วเราจะไปเจอกันที่13วันเกิดไลฟ์ครั้งที่13นะครับผมขอบคุณมาลัยที่เป็นกอบเป็นกำนะผม บ่มียังขอบคุณนะพี่น้องมันแบบตื้นตันใจนะผมได้ทุกรอบทุกรอบแบบ ก็เฮ็ดคลิปไปแล้วล่ะพี่น้องก็เลย โดนมาเฮ็ดเทือสินะขอบคุณนะครับผมขอบคุณสำหรับมาลัยน้ำใจทุกท่านที่ มอบให้ ทินกร ชาแนลนะผมนี่เพื่อให้อยู่รอดปลอดโควิดช่วงนี้พี่น้องเอ้ยไปลำบ่ได้ก็อยู่ได้น้ำมาหลอกมาลัย นิดๆน้อยๆ YouTube แน่พี่น้องนะครับผมฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อนะครับผมแล้วก็ ฝากอีกอย่างหนึ่งพี่น้องนะครับผมน้ำปลาร้าต้มสุก ทินกร แสงทองนะครับผมน้ำปลาร้าต้มสุกทินกร แสงทองขวดละ35 3ขวด100นะครับผมถ้าผู้ใดสนใจจะไป ขายต่อจะมีราคาส่งให้นะครับผมขวดละ30 บาทนะครับพี่น้องก็ไปขาย3 5 40นะครับผมอ่ะอันนี้คือ วันนี้มาขอบคุณสำหรับมาลัย ออนไลน์ทุกท่านนะครับผมที่ก็เชิงคือเพิ่นบ่ได้มาดอกพี่น้องเพิ่นก็ซื้อบัตรจองตั๋วเบิ่งคือกันนะครับผมแล้วเพิ่นก็โอนเงินมาพี่ให้เท่านี้นะพี่ให้เท่านี้นะแล้วก็ทำอะไรพี่หน่อย แล้วก็มีอีกบางคนหลายๆคนที่ไม่ประสงค์ออกนามนะผมที่บอกว่า ทำก็ได้ไม่ประสงค์ออกนามสินะ นั่นก็มีหลายหลายรูปแบบเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือนี่ก็คือขอบคุณ คุณอุ จากฮ่องกงเอ้ยคุณอุจากเกาหลี พี่ลมอุดร พี่เพน พี่เพนจากสวีเดนนะครับผม กุ้งจากออสเตรเลียแล้วก็ พี่นี ฮ่องกงครับผมพี่นีฮ่องกงครับผมเพิ่นให้มาเป็นครั้งแรกแต่ว่าให้มาแบบ แบ่งปันส่วนแบ่งปันหลายส่วนพี่น้องนะครับผมสำหรับพี่นีครับผมนับถือกัน เราแชทหาตลอดนับถือกันแบบพี่แบบน้องนะครับผมพี่น้องขอบคุณจริงๆครับผมจากไอทินกร Channel แบบว่า มันตื้นตันใจจริงๆครับผมแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยต้องขอบคุณบอสบิ๊กบอสแพรวพราวทั้งสองนะครับผม ที่ เจ้าในหลักพี่น้องที่ ให้ผมได้มายืนจุดนี้ ให้ผมได้มายืนจุดนี้แล้วมีคนรู้จัก แล้วมีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นนะครับผมแบบว่าผมได้มาอยู่อย่างก้าวอีกก้าวหนึ่งนะครับผมที่ มี FC มีผู้ติดตามแล้วมีมาลัยทุกรอบเสียแล้วพี่น้องต้องขอบคุณบอสเลย แล้วก็ขอบคุณ FC สุภูสุคนที่ให้การติดตาม ผู้ใดบ่มีมาลัยให้พี่น้องครับผมเข้ามาดูคลิป จนจบ ไม่ข้ามโฆษณา นี่คือหนึ่งกำลังใจ ครับผมจาก พี่น้อง FC สุภูสุคนเขามาเบิ้งคลิปเขามาเบิ้งอย่างคือเป็นการให้กำลังใจแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคุณทุก subscribe แล้วกันตอนนี้นะครับผม ตอนนี้จะ 27,000แล้วพี่น้อง 26,000กว่านะครับผม <laughs> เบิร์นให้มันหอด 30,000พี่น้องตุยหนุ่ยแซงไก่แล้วพี่น้องเอ้ยตุยหนุ่ยเพิ่นเป็นคู่จิ้นนะยอดวิวหลายคู่จิ้นนะโอ้คู่จิ้นมาแรงมากนะครับผมตอนนี้นะครับผม ขอบคุณพี่น้องเด้อที่ให้การติดตามคู่จิ้นของเราแล้วก็ทีมงานพวกเราทุกคนนะครับผมขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับผมที่ มอบเป็นกำลังแรงใจให้นะครับผมขอบคุณมาลัยออนไลน์ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้กับทินกร Channel คนผู้ นักร้องบ้านนอกผู้นี้ครับผมจะทำหน้าที่บนเวทีให้ดีที่สุดแล้วก็ผมจะรักษาคุณงามความดีแบบนี้ไปให้ได้ตลอดพี่น้องครับผมจะรัก FC เหมือนกับ FC ที่รักเรานะครับผมพี่น้องครับผมขอบคุณกับคุณที่ยืนเคียงข้างทินกร Channel มาอยู่กับบอสมาก็จะถึงปีแล้วตุลานี่ก็ถึงปีพี่น้องครับผมก็ยัง มี FC หนาแน่นขนาดนี้เลยนะครับผมก็จะอยู่น้ำบอสไปเรื่อยๆพี่น้องครับผมอยู่ให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆทั้งสองกำสองฝ่ายบ่ว่าจะเป็น FC บ่ว่าจะเป็นศิลปินในแสงทองฟินแลนด์ทุกท่านครับผมมีแต่ ความหักความคิดถึงให้กันสุผู้สุคนบ่ว่าทั้งไก่ทั้งไก่พี่น้องคิดฮอดคิดถึง FC สุผู้สุคนนะครับ คลิปนี้กับผมยังหลายดอกพี่น้องก็มาขอบคุณสำหรับ มาลัยออนไลน์จากหลายๆสถานที่นะครับผมมาลัยออนไลน์จากหลายๆสถานที่นะครับขอบคุณจากใจทินกรนะครับผมที่ มอบให้ด้วยดีตลอดมาครับผมสุดท้ายนี่ก็ ฝากน้ำปลาร้าต้มสุกครับผมทินกรแสงทองครับผมบ่ว่าจะใส่ตำบักหุ่งใส่ต้มใส่แกงใส่ จิปาถะครับผมในครัวนะครับผมขวดละ35 3ขวด100 บาทนะครับผม ค่าส่ง50 บาทนะครับฝากพี่น้องติดตามให้กำลังแรงใจครับผมหมอลำขายปลาแดกช่วงโควิดพี่น้องมันบ่มีอันอีหยังเฮ็ด ไล่สดเท่ากะโดนๆเท่าไรเทื่อพี่น้องก็พอได้ใส่ได้อยู่ได้กินอันนี้ก็หาอาชีพเสริมเพราะว่าค่าน้ำค่าไฟค่าอย่างหลายๆอย่างบ่ว่าจะเป็นงวดรถงวดลามันก็ต้องใส่ใจคือเก่าพี่น้องต้องหาปากกัดตีนถีบไปก้อนช่วงนี้นะครับผมเอ้าสุดท้ายนี้ขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณสำหรับมาลัยออนไลน์ทุกท่านนะครับผมที่มอบให้ทินกร ชาแนล ผมจะรักและคิดถึงทุกคนตลอดไปครับสำหรับมาลัยออนไลน์ FC ทุกท่านนะครับผม FC ที่เขามาเบิ้งเบอร์สมุทรสมุทรคิดทอดคิดถึงกันคือเก่านะครับผมคลิปนี้เอาไว้สักนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณที่ดูคลิปจนจบคลิปนี้เอาไว้สักนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ